ฮัลโหลครูตีโคมไฟทางนั้นมัดเสร็จหรือยังเนาะ อยากจะมามัดฝั่งนี้ค่ะเสร็จหรือยังคะ
เริ่มเริ่มเคลื่อนได้เลยนะคะเริ่มเคลื่อนเลย น้องเตา โอ้หนักไหมคะ เออ อ่ะไปเรื่อยๆ ค่ะมารอค่ะ สืบสานวัฒนธรรมนะคะประเพณีนะคะวันลอยกระทงนะคะอ่ะตอนนี้เรา นะคะเดินนะเดินเดินหน่อย ยินดีต้อนรับนะคะ น้อง
อยู่แบบจบปาก
สวย
เออเออ
เรียบร้อยไม่เป็นเต้นดอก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 แม่มึงอีห่า ได้มันพอกันเนี่ยจ้า นี่มันไกลไหนเสียเขา ว้ายบอกกัน ใจเย็นพ่อยิ้มมาตาตาแล้วดีแค่นี้ พ่อสวัสดีค่ะ สายตาแล้วพ่ออย่าลืมส่งลูก พ่อค่ะลูกยังไม่ได้เลยค่ะ ยังไม่เห็นแต่กูแต่รถแห่เด้อ
เอ้า ตัวเด็ดทำไมไม่แต่งชุดวันนี้
พ่อหนูไม่อยากแต่งหนูแต่งหลายครั้งแล้ว เรียบร้อย พอดีว่าเขาเรียบร้อยค่ะ
กูนะโดนแล่นไปแล่นมา
เขามีกลุ่มครู ไง อัตแต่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  พ่ออยากได้เป็นพ่อแท้ แม่เองเหมือนเต่ามากเลย แม่วะ อุ้ยผู้ใดนั่นน่ะ พ่อคือประธานเนี่ยแล้วเขามาอย่างไร มานี่แน่ค่ะคนสวยอยู่นี่
ชุดอะไรเนี่ย
ชุดวัวค่ะพ่อ
จ้า
ในดอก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 
ไปไหนมาวะเพิ่งมาฮะ
อยู่นี่เด้ไปยกกระทงลงน้ำ
ขอโยกลงน้ำ
ผู้ใดทวงว่าฉันแขนใหญ่ฉันอ้วนฉันได้
เอ้าขาดต้องช่องนี้ไหม
ให้ตัดต่อนะ
เตรียมกระทงไว้เลย
แอบไป
ดูเสียเป็นปะ อีกะยัด โอ้โหพี่วีเลยทน ไปหวย โอ้เหมือนคณะเชิดสิงโตเลยชุดนี้
เจ้าอ่ะเรือดำน้ำไอหานี่มันดำ
โคตรเท่
ว้าว
อย่าชนนะ หลบได้หลบนะ เอ้ยมันอาบน้ำกันหรือเปล่าวะ
ครับ เอ๊ะค่ะ
เอามันจะนอนแล้วเหรอเนี่ยเนี่ย
พอแล้วค่ะ เราไม่หากระทงอันที่มันอันเท่าๆกัน
ไว้ นึกว่าสาวนักเรียนม
เดือนหน้าก็จะครบสี่สิบเก้าแล้วค่ะ
เตรียมตัวเกษียณตัวนี้
อันอันนั่งขึ้นถนนนะจ้า
ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้
พ่อจะเต้นใส่เลย
อย่าเสียเด้ออย่าเสียลงน้ำเด้อ
โยธก้ามาแล้วค่ะ โชว์ป้ายหน่อยลูก
เอาขึ้นหลบ ขึ้นหลบกล้องอีก รับไปเต็มๆ
เอาไม่อย่างฉัน โอ้ยน่ารักจังเลย
กระทงก็อลังการมากเลยนะคะมาในธีมพญานาคนะคะไม่มีหอไหนยอมแพ้กันเลยนะคะ ปีนี้นะคะริ้วขบวนของเรานะคะยาวมากเลยนะคะ ตั้งแต่
สะพานขาวไปถึงหน้าโรงเรียนนะคะขบวนก็ยังไม่หมดเลย สิบสามหอนอนนะคะ
ไปได้ที่ไหนน้องจะคอยคุ้มครองไม่ให้มองสีพี่ขอเป็นบอดี้การ์ดยอมตายแทบบาทของน้องคนดี
ลำดับต่อไปนะคะ
ก็ต้องแต่งงาน
หอนอน
ระวังระวังโคมไฟ
หอนอนลีลาวดีนะคะนำโดยคุณแม่พัฒนาพรนะคะ
แต่งตัวง่ายเนาะ
สาวคนสวยนะคะ
พอขาอยู่ในโรงเรียนสิไปแต่ง
ครับขออนุญาตนะครับท่านใดที่ทำทางหล่นห้า
แล้วก็นางสาวลักษมีจินดาโสค่ะ นางนพมาศ นะคะ อาร์ พี จี หนึ่งสามหอนอนรวงพึ่งนะคะ นำโดยคุณแม่อารยาวิโรจน์นะคะแล้วก็ลูกสาวคนสวยนะคะประจำหอนอนนางนพมาศนะคะ ชุดทองวาวนะคะแล้วก็ สถานที่ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงหอนอนชายนะคะขยับขึ้นเข้าไปอีกนิดนึงนะคะเนื่องจาก หอนอนหญิงพื้นที่ไม่เพียงพอนะคะหอนอนชายทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ
ว่าเวลาที่เดินขึ้นไปอ่ะหรือว่าเดิน
นักเรียนชายยืน หอชายยืนลูกแล้วก็สไลด์ไปด้านซ้ายนิดนึงค่ะลูก สไลด์ไปด้านซ้ายลูก ขยับเลย ซ้ายนิดนึงค่ะซ้ายนิดนึงค่ะหอหญิงยืน โดนมาถ่ายรูปที่สะพานหน่อยนะคะเปล่า ถ่ายรูปที่สะพานด้วยค่ะโดน คณะครูนะคะเรียนเชิญที่สะพานนะคะคณะครู พ่อครูแม่ครูทุกท่านนะคะ
มากันหมู่
เด็กๆฟังแม่จะแจ้งกำหนดการและนัดหมาย ตอนนี้มีหอไหนไปรับข้าวที่โรงครัวหรือยังยกมือ ยังนะคะเดี๋ยวนะคะหลังจากพิธีเปิด ฟังนะคะหลังจากพิธีเปิด หัวหน้าหอหอละสองคน ให้ไปรับข้าวที่โรงครัววันนี้เป็นข้าวห่อ นะคะเป็นข้าวห่อ แล้วให้มาแจกกันที่นี่ทุกคนจะต้องได้ทานนะคะ แจกกันให้เอาไปที่ร้านค้าตัวเอง รับมาแล้วไปไว้ที่ร้านค้าตัวเองแล้วก็แจกกันนั่งเมื่อไหร่ นั่งเมื่อไหร่จะแจ้ง นั่งก่อนถ้าไม่นั่งก็จะไม่ไม่ต่อ เราจะไม่ไปต่อ
ไปเลยลูก
เร็วเลย
ครับขอเรียนเชิญคณะครูที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับร่วมกันถ่ายภาพที่สะพานขาวในเวลานี้ด้วยนะครับ ในลำดับความสูงนะครับ ในลำดับความสูงนะครับ สูงมหาเตี้ยนะครับ เดี๋ยวลำดับความสวยประกาศ ถ่ายแล้วครับ
ให้ครูให้หมดนะเปานะ
ใจเย็นนะครับ
อย่าได้แปรผันสองเราสาบานร่วมกัน
รุ่นรุ่นอะไรหายากนะครับ รุ่นอะไรหายาก
ให้รักเราจงร่มเย็นดังแสงจัน
พร้อมยังครับ
ทร์อันสดใส
ถ่ายแล้วนะครับโบกมือนะครับโบกมือกล้องถึงใครโบกมือนะครับ
เปลี่ยนใจ